สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวของจิ๋วนะคะ คลิปที่แล้วก็แนะนำตัวไปแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวมาดูชิ้นแรกกันเลยค่ะ ชิ้นแรกก็จะเป็นโดนัทนะคะ ของจิ๋วนะคะ คือเราปั้นเล่นๆเฉยๆนะคะอืมใช้แป้งโดปั้นเล่นนะคะ เล่น นะคะ ต่อไปค่ะเป็น ตัวนี้นะคะ เป็นเพจคุกกี้นะเพจของคุกกี้อ่ะ เป็นไข่มันเป็นเพจหรือเป็นอะไรไม่รู้แต่มันเกี่ยวกับคุกกี้นะคะเราตก ต่อไปค่ะเป็นพีชนะคะพีช นี่นะพีชสีส้มรัวเลยนะถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขออภัยนะคะต่อไปค่ะเป็นสกุชชี่นะคะ เป็นสกุชชี่สีเหลืองนะคะไม่สโลนะ นี่นะแพ็กเกจ ค่ะก็อย่าลืมติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย